สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 18 พฤษภาคมพุทธศักราช 2567 ในการเสด็จเยือนครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะทรงศึกษาและทอดพระเนตรงานด้านการพัฒนายาณสำนักงานกำกับดูแลยาแห่งชาติจีนและสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนกรุงปักกิ่ง และทรงหารือกับกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อเตรียมการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ 50 ปีในปีพุทธศักราช 2568 อีกทั้งจะทรงศึกษาและทอดพระเนตรงานด้านการพัฒนาวัคซีนที่ใช้กับสัตว์ณบริษัทเยไบโอไบโอเอนจิเนียริ่งจำกัดเมืองชิงต่าว นอกจากนี้จะทรงศึกษาและทอดพระเนตรงานด้านการพัฒนายาชีววัตถุณบริษัทอูซี่ไบโอโลจิกจำกัดและงานวิจัยด้านเคมีและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติณสถาบันแมททีเรียเมดิก้าแห่งเซี่ยงไฮ้ภายใต้สถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนนครเซี่ยงไฮ้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะเสด็จโดยเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย ออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 10 นาฬิกา และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายถึงท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 19:20 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 5 พฤษภาคม 2567 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆดังนี้ วันนี้เวลา 13:34 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์บดิตรเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะผู้บริหารคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าถวายเกียรติบัตรนิสิตเก่าเกียรติยศคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งนี้ในการประชุมคณะกรรมการบริหารคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครั้งที่ 1/2567 เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 มีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานถวายเกียรติบัตรนิสิตเก่าเกียรติยศคณะศิลปกรรมศาสตร์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในวาระเฉลิมฉลอง 40 ปีแห่งการสถาปนาคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและเพื่อเชิดชูพระเกียรติคุณในวงวิชาการให้ผู้อื่นเจริญตามเบื้องพระยุคลบาทกับทั้งเพื่อเป็นเกียรติยศและสิริมงคลแก่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสืบไป เวลา 14:17 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปอาคารศูนย์สุขภาพและกีฬาโรงยิมชั้น 4 มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเขตดุสิต ทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคกลางซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงภูมิปัญญาชุมชนไทยเพื่อเพิ่มขีดความสามารถผู้นำชุมชนหรือคณะกรรมการกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปหรือกลุ่มอาชีพในการนำแนวคิดสมัยใหม่มาใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชุมชนไทยให้สามารถแข่งขันในตลาดสากลและมีองค์ความรู้สามารถเป็นวิทยากรแกนนำในการถ่ายทอดสู่คนอื่นๆในชุมชนได้ โดยการน้อมนำแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกมาส่งเสริมและพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนเพื่อให้รายได้กลับสู่ชุมชน โดยมีผู้ผลิตและผู้ประกอบการโอท็อปจากจังหวัดต่างๆนำผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชนมาจัดแสดงอาทิ ผ้าทอใยบัวหลวงจากกลุ่มพัฒนาเส้นใยและผลิตภัณฑ์สิ่งทอจากใยบัวหลวงจังหวัดปทุมธานีที่นำเส้นใยจากก้านดอกบัวหลวงมาดึงเส้นใยให้ยืดออกและบิดเป็นเกลียวเพื่อนำมาใช้ในการทอร่วมกับเส้นฝ้ายและใช้สีธรรมชาติมาผลิตเป็นผืนผ้าแล้วแปรรูปเป็นเสื้อผ้าและกระเป๋า ผ้าด้นมือจากกลุ่มหัตถกรรมผ้าด้นมืออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไหมทอมือทำให้เกิดสีและลวดลายใบไม้จากพืชพื้นถิ่นหรือที่เรียกว่างานอีโคปรินท์ผสมผสานกับลวดลายพระราชทานป่าแดนใต้ ผ้าทอมือใยอ้อยซาวตมจากกลุ่มผ้าทอบ้านหนองโกวิทจังหวัดสระแก้วที่นำใบอ้อยมาทำเป็นใยและทอเป็นผืนผ้าย้อมด้วยสีธรรมชาติและทำให้นุ่มด้วยการหมักกับน้ำซาวตมคือดินจากคลองในหมู่บ้านโดยการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ได้ช่วยลดภาวะโลกร้อนจากเดิมที่เกษตรกรจะต้องตัดอ้อยด้วยวิธีการเผา ผ้าบาติกน้ำเต้าหู้จากกลุ่มบาติกน้ำเต้าหู้จังหวัดลพบุรีที่ทดลองนำน้ำเต้าหู้มาเขียนลายผ้าบาติกแทนการเขียนด้วยเทียนที่ต้องใช้สีเคมีสังเคราะห์ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพผู้ผลิตและผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเฝ้าถวายการบ้านซึ่งได้พระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เมื่อครั้งเสด็จไปทอดพระเนตรงานนิทรรศการเมื่อปี 2566 อาทิ ผ้าปักของสมาชิกโรงฝึกศิลปาชีพบางไทรที่ย้อมด้วยสีธรรมชาติการปักมีความละเอียดดีแต่ผ้าบางผืนอาจไม่เหมาะกับชิ้นงานซึ่งได้พระราชทานคำแนะนำเพิ่มเติมให้ทำลวดลายให้เด่นชัดขึ้นโดยดูจากสีผ้าพื้นเป็นหลัก เซรามิกของสมาชิกแผนกเซรามิกโครงการสวนป่าเฉลิมพระเกียรติอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีพระราชทานคำแนะนำให้ปรับปรุงทรงภาชนะสีและลวดลายใหม่แต่ยังคงเอกลักษณ์ลายนกยูงสับปะรดและผึ้ง ส่วนงานของสมาชิกโรงฝึกศิลปาชีพบางไทรได้แก่จักสานไม้ไผ่ ทรงชื่นชมการใช้สีธรรมชาติและการสานกระเป๋าที่มีความละเอียดโปรดให้ทดลองทำสีอื่นๆเพิ่มรวมทั้งจักสานหญ้าลิเภาที่โปรดให้ทำเป็นดอกไม้และรูปสัตว์ต่างๆ พระราชทานคำแนะนำให้ทำขนาดเล็กลงสำหรับทำเป็นพวงกุญแจห้อยกระเป๋า ทั้งนี้โปรดให้วิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยและการย้อมสีธรรมชาติรวมทั้งดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ทั้งเรื่องการผลิตเส้นใยและการย้อมสีธรรมชาติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการต่อยอดผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมตามเทรนด์แฟชั่นร่วมสมัยการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาดและการสร้างแบรนด์ให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมสู่ตลาดสากล จากนั้นทอดพระเนตรการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถรวมทั้งงานหัตถกรรมซึ่งได้นำวัสดุที่มีอยู่มากในพื้นที่มาพัฒนาต่อยอดให้เกิดมูลค่าได้แก่กระเป๋าเชือกมัดฟางไลฟ์สไตล์และกระเป๋าเชือกมัดฟางจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพชรน้ำหนึ่งจังหวัดสระบุรี กระเป๋าผ้าลายสานไม้ไผ่จากลายเอสผสมผสานลายดอกปีบจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสหแสงชัยเสือลำแพนบ้านค้อจังหวัดปราจีนบุรีและกระเป๋าสานจากผักตบชวาจากกลุ่มหัตถกรรมจักสานตำบลวัดละมุดจังหวัดนครปฐม ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการการแสดงและสาธิตศิลปะหัตถกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานด้วยไม้ไผ่โดยศูนย์ส่งเสริมฝีมือจักสานด้วยไม้ไผ่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีซึ่งก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2521 เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับงานหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่ และเป็นแหล่งรวบรวมช่างฝีมือหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่ที่สืบทอดผลงานจากรุ่นสู่รุ่นจนเป็นที่รู้จักและยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและต่างประเทศ และนิทรรศการผ้าไทยและอัตลักษณ์จากจังหวัดภาคกลางจำนวน 16 จังหวัดเช่นผ้ามัดหมี่ลายพิกุลวังนารายจังหวัดลพบุรีผ้าลายมะยงชิดจังหวัดนครนายกผ้าลายแตงโมจังหวัดเพชรบุรีและผ้าสิ้นตาจังหวัดราชบุรี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณวันที่ 5 พฤษภาคม 2567
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ประสูติเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 เป็นพระธิดาพระองค์เล็ก ในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โดยทรงมีความผูกพันอย่างมากกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเชษฐภคินี ทั้งนี้ด้วยความมุ่งมั่นพระทัยในการปฏิบัติพระกรณียกิจ แบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระภาคินัย และทรงแบ่งเบาพระกรณียกิจของพระมารดา ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง และการดำเนินงานด้านการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตร ในโครงการเกษตรตัวอย่างในพระดำริจังหวัดสุรินทร์เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประชาชนชาวไทยอย่างยั่งยืน โดยทรงน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปรับใช้ในโครงการเกษตรสวนพระองค์ ด้วยทรงมีพระประสงค์ช่วยเหลือราษฎรในจังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นพื้นที่ศูนย์เรียนรู้การเกษตร และถ่ายทอดวิชาการทางการเกษตรที่หลากหลายยั่งยืนและถาวร ทั้งยังเป็นการพัฒนาอาชีพหลักและสร้างรายได้จากอาชีพเสริม รวมถึงงานส่งเสริมงานหัตถกรรมท้องถิ่นให้ราษฎร โดยทรงพัฒนาที่ดินบ้านระไซจำนวน 18 ไร่ เป็นศูนย์การเรียนรู้การเกษตรอาทิตยาธร แต่เดิมเป็นพื้นที่ทำนาอย่างเดียว ต้องอาศัยน้ำฝนในการทำนา บางปีฝนทิ้งช่วง ทำให้ผลผลิตตกต่ำ ให้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ ทางด้านการจัดการดิน น้ำ การปศุสัตว์ และการประมง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตในพื้นที่ ตลอดจนทรงมุ่งเน้นการพัฒนาที่ไม่ทำลายธรรมชาติ อาศัยและพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติอย่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ซึ่งทรงติดตามการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง ต่อมามีพระดำริให้เปลี่ยนชื่อมาเป็นศูนย์การเรียนรู้การเกษตรอาทิตยาธร ด้วยทรงมีพระประสงค์ให้เป็นโครงการพิเศษ และเป็นโครงการต้นแบบด้านการเกษตรอย่างครบวงจร โดยกรมชลประทานได้สนองพระดำริ ถวายพื้นที่จำนวน 376 ไร่ บริเวณอ่างเก็บน้ำอำปึล ตำบลเทนมี อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์เพิ่มเติม และประทานชื่อว่าโครงการสแลอาทิตยา เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 ภายใต้การกำกับของโครงการเกษตรอาทิตยาธร เพื่อจัดตั้งเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ให้กับนักท่องเที่ยวได้เรียนรู้วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของคนในชุมชน สามารถสร้างรายได้ในการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร และสินค้าแปรรูปในท้องถิ่น เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ รวมถึงการก่อให้เกิดการพัฒนาเครือข่ายองค์ความรู้ของเกษตรกร นำไปสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยี ภูมิปัญญา และเทคโนโลยีการเกษตรแก่นักท่องเที่ยวและผู้สนใจ สามารถนำความรู้กลับไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันฉัตรมงคลวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1-7 พฤษภาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ